วันนี้ก็จะมา เรื่องคุยเรื่องขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็ เป็นที่น่ารำคาญนะครับขั้วแบตเตอรี่ก็ ขี้เกลือขึ้นนะ ขี้เกลือขึ้นแล้วก็ บางคันก็ขึ้นหนามากนะ จนไฟเตือนโชว์หมดนะ ไฟมันเตือนโชว์ทุกอันเลยนะ เราต้องทำการถอดขั้วนะถอดขั้ว ถอดขั้วแล้วก็เอาแปรงขัด แปรงลวดนะครับแปรงลวดขัด แต่ถ้าบางคันเป็นน้อยเป็นน้อยเราก็ไม่ต้องขัด บางคนก็เอาน้ำร้อนนะน้ำร้อนต้มน้ำร้อนแล้วราดลวกครับ ก็แล้วบางคนก็ทาจระบีบางทีก็จะมีแหวนสักหลาดจระบีนะครับ แต่ก็ขึ้นนะครับขึ้น แต่วิธีง่ายๆนะครับถ้ามันไม่พอกเยอะเราก็ไม่ต้องเอาถอดเอาแปรงมาขัดนะครับเราก็ เอาน้ำมันเครื่องใหม่นะครับน้ำมันเครื่องใหม่ใส่กาหยดหยดหนึ่งหยดสองหยดสามหยดสี่หยดห้าหยดไม่ต้องเยอะนะครับแค่นี้ถ้าหยดเยอะเดี๋ยวมันจะไหลย้อยนะไหลย้อยแล้วก็มาสปาร์กกันแล้วก็ แล้วก็ดูขั้วบวกถ้าไม่มีขี้เกลือแล้วก็ไม่ต้องหยอดถ้าเป็นสนิมเราก็หยอดได้นะ น้ำมันเครื่องหยอดหนึ่งหยดสองหยดสามหยดสี่หยดห้าหยดพอนะ แล้วก็ แบตเตอรี่ที่เติมน้ำกลั่นนะครับก็การซีลก็จะไม่ค่อยดีนะครับมันก็จะระเหยนะครับ ระเหยคือพวกนี้เราเติมแค่ใกล้ใกล้ เติมแค่ใกล้ ใกล้ลิ้นข้างในพอนะครับถ้าเราไปเติมแตะลิ้นนะครับรถรถกระชอกมันก็จะเป็นสะพานขึ้นมา แล้วมันก็จะผุนะครับมันจะเป็นคราบขี้เกลือผุนะลงลงตัวถังลงชัสซีนะครับลงเกียร์ ถ้ารถเก๋งก็ลงเกียร์นะครับก็จะผุ เราก็ให้เอากาน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องใหม่นะครับน้ำมันเครื่องใหม่หยอดหยอด หยอดไอ้ตรงที่มันลงไปชัสซีลงที่ตัวเหล็กผุนะครับหยอดหยอดที่กงที่เกียร์ก็หยอดหยอด น้ำมันเครื่องใหม่ครับใส่กาหยอดหยอดแล้วก็ มันก็จะวิ่งไปอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์มันก็จะน้ำมันเครื่องก็จะเข้าไปสมานตรง รอยน้ำกรดที่กัดนะครับกัดตัวถังเป็นสนิมก็ ทำให้มันไม่ลุกลามนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำการเอาน้ำมันเครื่องหยอด ไอไอน้ำกรดที่มันลงไปนะครับ เหล็กเราก็จะผุนะเป็นสนิมปลิวไปบางไปบางไปหลุดบางคันก็ต้องเอา บางทีเหล็กรัดตัวนี้ก็บางบางคนก็ต้องเอาเหล็กเข้าอ้อยเปลี่ยนเหล็กนะ มันโดนน้ำ ไอน้ำกรดนะครับไอน้ำกลั่น ไอน้ำกรด เราก็ให้การหยอดถ้าเป็นสนิมนะครับเราก็น้ำมันเครื่องใส่กาหยอดได้นะหยอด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 นะครับหยอดหยอดถ้าเราไม่หยอด ที่มันโดนกินนะครับโดนน้ำกรดกินก็จะผุปลิวกลายเป็นเศษเหล็กเศษสนิมปลิวบางๆจนหลุดแล้วก็พังครับ บางคนเขาเปลี่ยนเป็นเหล็กเส้นก็มีครับครับ น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องหยดก็จะจะนานกว่าครับแล้วก็ สามเดือนหกเดือนแล้วก็หยอดทีสามเดือนหกเดือนก็หยอดที ก็หยอดไม่เยอะนะตรงขั้วนี่หยอดแค่สี่ห้าหยดนะครับหยอดแค่สี่ห้าหยดถ้าเป็นขี้เกลือเราก็หยอดสี่ห้าหยดถ้าเป็นสนิมเราก็หยอดสี่ห้าหยด ก็ถ้าลงตัวถังเราก็หยอดนะครับหยอดหยอดหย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 ดมันจะลง ไอ้น้ำกรดนะครับผุเป็นสนิมลงเกียร์ลงอะไรก็หยอดไอ้นี่ก็ ไอ้พวกก้านนี่ก็ หยอดน้ำมันได้หมดนะครับหยอดน้ำมันได้หมดก็ โอเค